วันนี้นะครับ ผมจะ ใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ ก็คนที่ ทำสวนปาล์มนะครับ ก็จะรู้ว่าอันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ แต่ว่าคนที่ ไม่เคยทำสวนปาล์มนะครับ วันนี้ก็จะได้เห็นว่าเวลาเขาทำสวนปาล์ม เขาใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยกันยังไง วันนี้ก็ เอาตัวอย่างของพี่บอยมาทำนะครับ พี่บอยเขา ทำสวนปาล์ม นะครับเขาใส่ปุ๋ยปาล์มแต่วันนี้ผมก็ นึกขึ้นได้นะครับ ก็ ลองมาใส่ปุ๋ยปาล์มให้คนที่ไม่มีสวนปาล์มได้ชมนะครับ ผมก็ใส่ปุ๋ยปาล์มนะครับ ผมก็ไม่ใส่เยอะนะครับ แต่ว่าผมอาศัยที่ว่า ใช้วิธีการใส่บ่อยๆนะครับ ใส่น้อยๆ ใส่บ่อยๆ เอานะครับ นะ วันนี้ผมก็ใส่ปุ๋ย สูตร 15 15 15 ครับนะฮะเพราะว่าครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ผมใส่ปุ๋ยสูตร 21 00 ผมก็ รอให้ ระยะเวลาผ่านไปสักประมาณสัก15 วัน ผมก็มาใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 15 นะครับ ปุ๋ยสูตร 3 ตัว อีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่ปุ๋ยของผมนะครับ ส่วนของคนอื่นเป็นยังไง อันนั้นผมไม่ทราบนะครับ วันนี้ เดี๋ยวผมก็จะทำตามอย่างพี่บอยบ้างนะครับ แต่ว่า ของพี่บอยนั้นเขาใส่อย่างนะครับ คนละสูตรกัน สูตรใครสูตรมันนะครับ